รัชกาลที่หนึ่งเป็นพ่อของรัชกาลที่สอง รัชกาลที่สองเป็นลูกรัชกาลที่หนึ่ง และเป็นพ่อรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สามเป็นลูกรัชกาลที่สอง เป็นพี่คนละแม่กับรัชกาลที่สี่รัชกาลที่หนึ่งจึงเป็นปู่รัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่เป็นลูกของรัชกาลที่สองเป็นน้องชายคนละแม่กับรัชกาลที่สาม เป็นหลานรัชกาลที่หนึ่ง เป็นพ่อรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าเป็นลูกของรัชกาลที่สี่เป็นหลานรัชกาลที่สอง รัชกาลที่สามมีศักดิ์เป็นลุงรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าเป็นพ่อของรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่หก เป็นลูกของรัชกาลที่ห้า